ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับ วันนี้ครับ จะพาคุณผู้ชมทุกคนครับ มาชมคันนี้กัน Mercedes-Benz นะครับ E 220D ครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ราคา 3,990,000 บาทนะครับ โดยที่ยังเป็นรุ่นที่เรียกว่า Launch Edition หรือว่ารุ่นที่เปิดตัวไปในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะครับ ถามว่าอ้าวแล้วแตกต่างกันยังไงไอ้ Launch Edition กับไม่ Launch Edition เนี่ย ทั้ง 2 รุ่นครับจะมีออปชันที่แตกต่างกันอยู่ แล้วก็มีราคาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โดยรุ่น Launch Edition เนี่ย 3,990,000 บาทนะครับ ในขณะที่รุ่นที่จะขายหลังจากนี้ไปจะมีราคาอยู่ที่ 3,930,000 บาทนะครับ จะมีออปชันรายละเอียดที่แตกต่างกันไปด้วยนะ เดี๋ยว Ken จะมาสรุปให้ฟังนะครับ ความพิเศษที่คนที่ซื้อ Launch Edition หรือว่าจองตั้งแต่มอเตอร์โชว์เนี่ยได้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังในคลิปนี้นะครับ รวมถึงพาไปลองขับกันด้วยเบื้องต้นนะ นุ่มมากเนียนมากพอเป็นดีเซลเนี่ยมีความนุ่มกว่าตัว Plug-in Hybrid นะครับแล้วก็ตัวมอเตอร์ของเขาเนี่ยก็จะมี boost เพิ่มเข้ามานะครับทำให้แรงม้าเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นด้วยเวลาที่เราเหยียบย่ำเข้าไปเต็มคันเร่งเนี่ยก็จะมีมอเตอร์ไฮบริดนะครับเข้ามาช่วยเสริมกำลังของตัวเครื่องยนต์ดีเซลของเขาด้วยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะพามาชมรายละเอียดรอบคันกันเพราะก่อนหน้านี้เราไปรีวิวอ่ะจะเป็นรุ่น e 3 5 0 e ใช่ไหมครับที่เปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ไป วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราพามาชมในรุ่นดีเซลกัน ไลค์ Subscribe แชร์ครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันครับ All New Mercedes-Benz E-Class นะครับก็เปิดตัวในตลาดโลกเนี่ยเมื่อสักปี 2023 ที่ผ่านมานะครับในไทยก็เมื่อต้นปี 2024 เนี่ยก็มีการเอามาเผยโฉมครั้งแรกในงานมอเตอร์โชว์นะแต่ต้องบอกว่าคันนั้นเป็นคันที่นำเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยก็มีการประกอบรุ่น Launch Edition ในประเทศไทยกัน ก็เป็นรุ่นที่คุณผู้ชมที่จองในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยจะได้รับกันไม่ว่าจะเป็น e350e หรือว่า e220d คันนี้นะครับอาจจะราคาสูงกว่ารุ่น Standard ที่จะขายในอนาคตอันใกล้เนี่ยสักนิดหน่อย แต่ก็จะมีออปชันรายละเอียดต่างๆ ที่พรีเมียมนะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกความ comfort เนี่ยที่มากขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปไล่เรียงกันในตอนท้ายนะว่า ได้อะไรที่แตกต่างกันระหว่าง Launch Edition กับ Edition ที่ขายสำหรับลูกค้าที่จองตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับคันนี้คือ Mercedes-Benz E 220d นะครับเป็นรุ่นดีเซลไฮบริดนั่นเองนะครับตอนนี้ Mercedes-Benz เนี่ยต่อให้เป็นดีเซลก็จะมีการพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้านะครับพ่วงชุดแบตเตอรี่ 48V เนี่ยเข้ามาเพื่อช่วยในเรื่องของ efficiency นิดหน่อยในการออกตัวนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของอัตราเร่งที่จะมีตัว boost เข้ามานะครับพละกำลังแรงม้าของเขาเนี่ย197 แรงม้าใช่ไหมแต่พอมี boost เข้าไปเนี่ยจังหวะที่เราเหยียบเต็มคันเร่งจริงๆของเขานะครับเขาจะมี boost เสริมเข้ามาอีก 23 แรงม้าครับแรงบิดสูงสุด 440 นิวตันเมตร top speed 283 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบเรียงนะครับพร้อมแบตเตอรี่ 48V Electric System ของเขานั่นเองถังน้ำมัน 66 ลิตรนะครับอัตราเร่ง0ถึง100เนี่ย 7.6 วินาที เพราะว่ามีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยเนี่ยแหละ ก็จะเปรียบเทียบกับตัว Plug-in Hybrid ด้วยแล้วกัน เพราะ Plug-in Hybrid เนี่ยเขาจะมีเรื่องของไฟหน้าอะไรต่างๆ ที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ ดีไซน์ของตัวรถเนี่ยทุกคนต้องบอกว่า มันมีความผสมผสานระหว่าง Mercedes-Benz ที่เป็นสันดาปนะครับรวบเข้ากับตัวที่เป็น EQS เนาะหรือว่าตัว EQ ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าของ Mercedes-Benz นั่นเอง อย่างเช่น กระจังด้านหน้าไฟหน้านะครับแล้วก็ไฟด้านท้ายที่ใน E-Class เนี่ยเป็นครั้งแรกเป็นเจเนอเรชันแรกของ E-Class ที่ได้ไฟท้ายแบบเชื่อมต่อกัน 2 โคม ก่อนหน้านี้นะผ่านมา 12 เจน ตามที่ Mercedes-Benz นับนะ มันจะไม่เคยมีไฟท้ายที่เชื่อมต่อกันมาก่อนนะครับ ดูกันที่กระจังหน้าก่อนเลยดีกว่า Radial Grille ของเขาเนี่ยต้องบอกว่ามันมีความแบบเหมือนรถยนต์ไฟฟ้านะ เหมือน EQS เลย เพียงแต่ว่ากระจังหน้าของเขานะครับ มันจะทะลุถ้าคุณมามองใกล้ๆ ถ้าคุณดูไกลๆเนี่ยจะรู้สึกเหมือนมันเป็นผืนเดียวทึบเลย เพราะมันดำนะครับ แล้วก็มีโลโก้ตัว Mercedes-Benz เนี่ยพร่างพรายอยู่แบบนี้ มันก็จะรู้สึกว่าเออมันดูเหมือนทึบเนาะเวลามองไกลๆ แต่ถ้าดูใกล้ๆปุ๊บ มันก็ยังโปร่งนะครับ เข้าไปเห็นหม้อน้ำเห็นอะไรต่างๆ อยู่แบบนี้ คันนี้มีกล้องรอบคันนะครับ ตั้งแต่รุ่นดีเซลเลย Plug-in Hybrid ก็มีกล้องรอบคัน ดีเซลก็มีกล้องรอบคัน แต่ที่แตกต่างไปนะครับก็คือตัวไฟหน้า ในรุ่นดีเซลจะได้ไฟหน้า LED High Performance นะครับ Plug-in Hybrid จะเป็นตัว Digital Light ไฟหน้าล้ำๆนะครับที่ยิงหลบได้อย่างละเอียดมากขึ้นกว่าตัว Multi Beam LED แต่ถ้าเป็นดีเซลได้แค่ LED High Performance แบบนี้นะครับกันชนนะครับชุดตกแต่งรอบคันเนี่ยจะเป็น wing ที่เป็นของ AMG Body Styling นะชิ้นสีดำนะครับชิ้นโครเมียมต่างๆเนี่ยก็จะเป็น AMG Body Styling ทั้งหมด มุมกันชนซ้ายขวา จะมีช่องดักอากาศนะครับสำหรับช่วยเพิ่มแรงกดด้านหน้าเนาะแล้วก็ช่วยลดเสียงรบกวนครับเวลาลมผ่านมุมกันชนบัมเปอร์ตรงนี้ไปเนี่ยมันก็จะเหมาะที่ซุ้มล้อตรงนี้ครับซึ่งในรุ่นดีเซลนะคุณจะได้ล้อแบบ Aerodynamic เหมือนกับ C350e ลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวเนาะเป็นล้อ AMG นะครับยางที่ติดมาเป็นยางของ Pirelli นะ 245/45 ล้อแม็กขนาด 19 นิ้ว ถ้าเป็นตัว Plug-in Hybrid ล้อก็จะใหญ่กว่านี้ ลวดลายก็จะดูหรูหรามากกว่านี้นะครับ ซื้อดีเซลหาล้อแม็กแจ่มๆใส่ อันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความสะดวกเลย เซ็นเซอร์ระยะมุมฝั่งนี้นะครับนอกเหนือไปจากด้านหน้านะครับที่มีสีแล้วจะมีมุมกันชนแบบนี้ ซ้ายขวารวมเป็น 6 นะครับที่ด้านข้างของตัวรถ ดูเส้นสายเต็มคันหน่อย สวยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของออปชันที่ปรับลงเนี่ยกับราคาที่หายไป 60,000 บาทเนี่ยผมว่าโอเคเลย แล้วก็มีออปชันความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามาด้วย ไม่ใช่ว่าลดราคาแล้วก็ลดออปชันนะครับแต่มีการเพิ่มออปชันขึ้นมาให้ด้วยนั่นเองนะครับ ตัวกล้องด้านบนนี่เห็นไหมยังอยู่นะ เพราะว่าคันนี้มันจะเป็น Launch Edition นะครับ ระบบความปลอดภัยต่างๆ ก็ยังครบถ้วนอยู่นะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัวควบคุมรถให้อยู่ในเลนกลางเลนก็ยังอยู่ แต่ถ้าเป็นตัวรุ่นที่ขายหลังจาก Launch Edition ไป เขาจะถอดพวกระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนกลางเลนออกเลย แต่ยังคงมี Distronic นะครับ ยังมี Safety Pack อยู่ แล้วก็ตัวที่เป็น Emergency Stop เนี่ย แบบใน S-Class ที่ถ้าคนขับหลับไปเนี่ย แล้วรถจะช่วยจอดชะลออัตโนมัติเนี่ย ตัวนี้ถูกถอดออกไป เช่นเดียวกันนะครับ มุมด้านข้างของตัวรถนะครับมิติตัวถังของ E-Class ใหม่นะครับ ถ้าเทียบกับในรุ่นก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่า All New E-Class ที่เป็นตัวถัง W214 เนี่ยจะยาวขึ้นนะครับ กว้างขึ้นแล้วก็สูงขึ้น รวมถึงฐานล้อของตัวรถเองเนี่ยก็ยาวขึ้น 22มิลลิเมตรด้วยเช่นเดียวกัน ใหญ่ขึ้นยาวขึ้นนะครับ ภายในนั่งสบายขึ้นไหมเนี่ย ผมชอบตรงที่เขามีการยกดีไซน์จาก S-Class มาที่ทำให้รู้สึกว่าประตูมันบางลง นั่งข้างในจะรู้สึกว่ามันดูกว้างขึ้นนั่นเองนะครับ กระจกด้านข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเรียบร้อย มีการติดกล้องมาเรียบร้อยนะครับ บริเวณจุดนี้จะเป็นสีดำเงา โดยที่สเปคของประเทศไทยเนี่ยดีนะ ตรงที่กรอบกระจกหน้าต่างทั้งหมดอ่ะเป็นแบบโครเมียม brush นะ สเปคเมืองนอกเนี่ยนะครับมันจะมีที่เป็นสีดำเงี้ย ผมคิดว่าหลายคนอาจจะไม่ชอบกัน ผมว่าเป็นโครเมียม brush แบบนี้มันดูหรูดี เพราะว่าบริเวณเสา B ของเขาก็เป็นสีดำ gloss black หรือว่าดำเงาแบบนี้อยู่แล้วนะ ก็ดูทั้งหรูหราแล้วก็ทั้งสปอร์ตนะครับ มือเปิดประตูนะครับเป็นแบบที่ซ่อนหลบเข้าไปแบบนี้นะ นี่ กดแล้วก็จะออกมาได้แบบนี้นะครับเวลาขับหรือเวลาล็อกรถเนี่ยเขาก็จะหลบเข้าไปเองให้อัตโนมัติยางหลังครับก็จะเป็นล้อขนาด 19 นิ้วเช่นเดียวกันนะ แต่ว่าซีรีส์จะใหญ่ขึ้นเป็น 275/40 R19 นะครับข้างหน้ามันเป็น 245 ใช่ไหมข้างหลังมันใหญ่ขึ้นแล้วก็ใน E-Class ที่เป็นสเปคไทยเนี่ยจะไม่เหมือน E-Class ตัวนอกเนาะก็คือช่วงล่างของเขาเนี่ยจะเป็นตัวช่วงล่าง Agility นะครับจะไม่ได้ช่วงล่างที่เป็น Air Suspension แล้วก็เรื่องของล้อหลังที่ปรับองศาเลี้ยวได้เนี่ยเวลาที่เราเลี้ยวที่ความเร็วสูง ก็จะเลี้ยวตามวงล้อหน้าเวลาที่เลี้ยวความเร็วต่ำก็จะเลี้ยวในด้านตรงข้ามเพื่อให้วงเลี้ยวมันแคบลงเนี่ยในสเปคไทยจะไม่มีออปชันตรงนั้นด้วยนะครับมาดูกันที่ด้านท้ายนะครับ E220d เนาะก็โดดเด่นขึ้นด้วยไฟท้ายของเขาที่หลายคนเนี่ย อาจจะรู้สึกประหลาดประหลาดสักนิดนึงเพราะมันเป็นไฟท้ายที่เป็นโลโก้ Star Pattern ของ Mercedes-Benz นะครับถามผมว่ารู้สึกประหลาดไหมก็แปลกตาแล้วกันนะครับที่เป็น tube ลักษณะเหมือนโลโก้ Mercedes-Benz แบบนี้ แต่ในมุมกลับนะ ผมลองมองแบบนี้นะ เมื่อเช้าผมนั่งรถมาแล้วก็คิดมาเล่นๆนะว่าปกติเนี่ยเราเห็นท้ายรถเบนซ์อ่ะก็จะรู้อยู่แล้วว่าเป็นรถของ Mercedes-Benz ใช่ไหมเรียกว่ารถคนมีตังค์อ่ะนะครับแต่ว่าพอขับมาแล้วเจอไฟท้ายแบบนี้เราจะยิ่งรู้สึกว่ารวย <laughs> นึกออกปะเป็นไฟท้ายรถรวย เห็นปุ๊บรู้เลย เพราะว่ามีโลโก้ Mercedes-Benz ไม่ใช่แค่ที่ฝากระโปรงด้านบน แต่มีโลโก้ Mercedes-Benz ในไฟท้ายด้วย เป็นไง เรียกว่าไฟท้ายรวย <laughs> นะครับ เซ็นเซอร์กระยะด้านหน้า 6 ใช่ไหม ด้านหลังก็มี 6 เช่นเดียวกัน กันชนท้ายนะครับ ความเป็น AMG Body Styling ก็จะมี diffuser ที่เป็นคลีบๆ ดูเหมือนจะแบบซิ่งๆ นิดนึงแบบนี้นะ แต่ว่าท่อไอเสียหลองเขาอะ มันตื้นมากเลย มันตื้นจนแบบ ตื้นจนรู้ว่าเป็นกันชนแต่งแม้แบบมองไกลๆก็จะเห็นนะครับ ปกติผมรู้สึกว่า Mercedes-Benz นะ มันจะทำ fake exhaust หรือว่าท่อไอเสียหลอกอะได้เนียนกว่านี้นะ แต่ใน E-Class เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาทำท่อไอเสียหลอกได้ ไม่ได้เนียนสักเท่าไหร่เลยนะครับ E220d นะครับ ฝาท้ายของเขานี่จะใหญ่กว่าทางฝั่งของ e350e อย่างแน่นอนเพราะอะไร เขาไม่มีแบตเตอรี่นะครับ คือ e350e เนี่ยต้องบอกว่ามีการ manage พื้นที่ได้ดีขึ้นเยอะมากแล้วนะครับ แต่พอเป็นดีเซลเนี่ยแน่นอนมันไม่มีแบตเตอรี่มันไม่มีอะไรเข้ามารบกวน ฉะนั้นพื้นที่วางของเนี่ยเขาก็ได้เต็มแบบนี้เลยนะ 570 ลิตรนะครับ ซึ่งใหญ่กว่าซีรีส์ 5 ของทาง BMW ใหญ่กว่าเยอะมากๆ เก็บของได้เยอะมากๆนะครับ แถมมีพวกเนี่ยผมชอบมากเลยของเบนซ์คือ ตาข่ายแบ่งของต่างๆนะครับ มีหลุมเก็บของข้างใต้นี้อีกนะ นอกเหนือไปจากชุดป่ายาง หลุมเก็บของลงไปเนี่ยคือ ต้องบอกว่าได้เยอะมากๆนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ จะมีปุ่มสวิตช์สำหรับพับเบาะ แบบนี้นะครับ ปรับพับแบบ 60-40 นะ แต่ตัวเบาะเองจริงๆ จะแบ่งเป็น 40 20 40 เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ ด้านหลังนะครับของ E-Class นะไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือว่าจะเป็น Plug-in Hybrid เนี่ย ก็มีม่านอัตโนมือแบบนี้เหมือนกันนะครับทั้ง 2 รุ่นเลย เฉพาะด้านหลังนะ นี่ก็ดึงเปิดขึ้นเอาเองนะครับ การตกแต่งเนี่ยแน่นอนว่าจะได้เป็นหนัง leather นะครับ ในรุ่น 220D จะเป็นสีเทาเข้มๆแบบนี้นะครับ ชิ้นบริเวณ panel ตรงนี้นะครับ เหมือนกับ S-Class เลย แต่ว่าใน E-Class เนี่ยไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรนะครับ เปิดประตูเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็อย่างหนึ่งใน E-Class เนี่ยผมรู้สึกว่าวัสดุบางจุดอะ ดูจะแบบพลาสติกพลาสติกเกินไปอย่างเช่น บริเวณนี้นะครับ หรือว่า บริเวณคันเกียร์ หรือว่าบริเวณคอนโซลกลางด้านหลัง เดี๋ยวเราพาไปชมกัน ในรุ่น E 350e เนี่ยคุณจะได้ลำโพง Burmester นะครับที่เป็น Dolby Atmos แล้วก็ Surround แบบ 4D ด้วย ในขณะที่รุ่นนี้ที่เป็นดีเซลจะไม่ได้นะครับ แอบน่าเสียดายเหมือนกัน อย่างที่ Ken บอกนะครับว่าเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ 40 20 40 นะครับ อันนี้คือ 40 นะฮะ อันนี้คือ 20 นะครับ พร้อมที่เท้าแขนเนาะแล้วก็อันนี้คืออีก 40 นะครับ แล้วก็ลวดลายเบาะของเขาจะเป็นลวดลายเบาะที่เรียกว่า AMG Body Styling ที่เป็น Interior ของเขาจะมาในแนวนอน ถ้าใครดูคลิปเรานะครับ หรือดูคลิปของใครก็ตามที่เป็นคันที่มาโชว์ที่มอเตอร์โชว์เนี่ย คันนั้นเป็น AMG Body Styling จริง แต่ว่าภายในของเขาอ่ะ จะเป็นเบาะที่เหมือนกับตัว Elegance นะครับ หรือว่าเป็นตัวรอง ในขณะที่เบาะตัวท็อป AMG จริงๆอ่ะจะต้องเป็นเบาะแนวขวางแบบนี้นะ ลักษณะของ E220d แล้วก็ E350e เนี่ยภายใน ลักษณะแบบนี้เหมือนกัน ที่เท้าแขนตรงกลางนะครับ ฟรึบมีพร้อมที่วางแก้วลอยตัวแบบนี้ ด้านหลังผมว่านั่งค่อนข้างสบาย มีผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยพอที่จะนั่งได้สบายๆนะครับ แต่ว่านั่ง 3 คนจะลำบากนิดนึงเพราะว่าจะมีอุโมงค์บริเวณนี้ที่ถือว่าสูงมากๆเลยแหละนะครับ มีช่องแอร์ มีช่อง USB-C มา 2 ตำแหน่งนะครับ ด้านหลังแบบนี้นะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมบอกว่าจะดูพลาสติกพลาสติกก็คือบริเวณนี้ จริงๆ น่าจะแบบบุนุ่มมานะ มันพลาสติกมากเลย นะครับพรม AMG นะครับ ช่องเก็บเอกสารแบบเบาะนั่งเครื่องบิน เป็นแบบนี้แล้วก็คันนี้ที่เป็นดีเซล จะไม่มีในส่วนของหลังคาที่เป็นซันรูฟนะครับ ส่วนเบาะนั่งคู่หน้านะครับ ทั้ง 220D แล้วก็ 350e เนี่ย จะมีเบาะปรับไฟฟ้า Memory ได้ 3 ตำแหน่งทั้งคู่หน้ารวมถึงครับ เบาะเป่าร้อนเป่าเย็นมีหมดนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยมันจะมีการเซตเรื่องของ ambient ในรถที่ตาม Account ของผู้ใช้งาน คือคุณสามารถเซต preset การใช้งานของตัวรถได้ เช่นว่าถ้าเป็น Account คนนี้ขึ้นไป เขาจะมีการสแกนหน้านะครับเพื่อปรับตำแหน่งเบาะนะครับ ปรับตำแหน่งพวงมาลัย ปรับตำแหน่งของกระจกมองข้างซ้ายขวา แล้วก็ปรับ ambient light นะครับ ปรับระบบปรับอากาศ และแน่นอนครับ อย่างการเป่าเบาะเงี้ย ถ้าเราตั้งเป่าเย็นไว้ใน Account Profile ของเราอ่ะเขาก็จะตั้งมาให้ตามนั้นด้วยนะ จุดนี้นะครับอย่างที่บอกไปก็เหมือนด้านหลังคือจะพลาสติกสักนิดนึงดีไซน์บริเวณนี้ครับเป็น panel ที่เหมือนกับ S-Class คือเขาใช้เป็น panel เดียวเป็นชิ้นเดียวในการกดนะครับคือฟังก์ชันมันแยกกันแหละ แต่ตัว physical อ่ะกลไกมันจะน้อยลงทำให้สามารถทำ panel บริเวณนี้ แล้วก็ panel ของตรงประตูนะครับทำให้มันแคบลงได้นะ เดี๋ยวไว้เรามีโอกาสเนาะเรายืมไปรีวิวแบบละเอียดเจาะลึกกันอีกที มีlumbar support ปรับให้เรียบร้อยนะครับ ตัวเบาะเป็นแบบนี้นะ สีดำนะครับเป็น leather แล้วก็ตะเข็บเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับ ตัวคลิปต่างๆ จะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับพรม AMG แป้นเบรกแป้นคันเร่งก็จะเป็นแบบ AMG เช่นเดียวกันนะ พวงมาลัยนะครับ Mercedes-Benz พวงมาลัย AMG ใน generation ใหม่ล่าสุดของเขา อีกหนึ่งความล้ำของรถคันนี้ครับคือนี่เลย หน้าจอของเขาครับที่มีถึง 3 หน้าจอนะครับซึ่งเขาเรียกว่า Super Screen นะครับจะเป็นหน้าจอ 12.3 นิ้ว ทางฝั่งเรือนไมล์ผู้ขับขี่ ทางฝั่งหน้าจอของ Passenger ตอนหน้า แล้วก็หน้าจอกลาง 14.4 นิ้วนะครับฟังก์ชันต่างๆในหน้าจอเนี่ยเยอะมากจนเรียกว่าเอาไปรีวิวเป็นฟังก์ชันหน้าจออย่างเดียวเนี่ยได้เลย ถ้าอยากดูคอมเมนต์บอกกันนะครับ ขออนุญาตที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์สักนิดหนึ่งนะครับ จะได้เห็นหน้าจอกันครับพร้อมแล้วแล้วก็ 3 2 1นี่เห็นไหมพอเราขึ้นมานั่งปุ๊บเขารู้ว่าเป็นใครนั่งเนี่ยเขาก็จะปรับพวงมาลัยปรับเบาะให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่หน้าจอ Passenger ติดขึ้นมาแล้ว ระบบหน้าจอของรถนะครับก็คือ MBUX 7เนี่ยแหละ แต่ว่าจะเป็น 7 หรือว่า 7 ที่เป็น 720X นะครับถามว่าคืออะไร 720X คือมี AI Learning ที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ด้วยความที่เราจะได้ยินข่าวว่า Euro NCAP อะถ้าเป็นหน้าจอหรือว่าฟังก์ชันตัวรถที่มันไม่มีปุ่มเลยอะเขาจะถูกหักคะแนนเรื่องความปลอดภัย แต่ก็จะมีข้อจำกัดนะครับ อย่างเช่น ถ้าปุ่มมันใหญ่กดง่ายก็จะมีคะแนนพิเศษเพิ่มให้นะครับ Mercedes-Benz เลยมีการปรับพวกนี้ครับ ปุ่มต่างๆ พวกนี้ที่กดใช้งานได้ง่ายขึ้น และปุ่มพวกนี้นะครับเป็น AI Learning ที่เขาจะปรับฟังก์ชันขึ้นมาตามที่เราใช้งานบ่อยๆ ให้เราสามารถกดใช้งานได้ง่ายขึ้น อธิบายฟังก์ชันหน้าจอไวๆนะครับ นอกจากเรื่องของการปรับ Ambient หรือว่าการปรับ Environment ตามแต่ละผู้ขับขี่แล้วเนี่ยในหน้าจอนี้นะครับจะมีเรื่องของโหมด Comfort ที่มีการปรับ Ambient Light ได้นะครับปรับ Seat นะครับได้ทั้งฝั่งผู้ขับขี่ แล้วก็ทางฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า แต่ว่าจะไม่มีเบาะนวดเหมือนของเมืองนอกนะใน E-Class สเปคไทย แล้วก็มีอะไรแล้วก็จะมีเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับซึ่งเขาจะมี third party application นะครับอย่าง Apple Music นะครับ Spotify Tidal นะครับหรือว่าพวก Zoom ที่ไว้ให้ประชุม conference ได้อ้าวประชุม conference ยังไงนี่ครับมีกล้องอยู่บริเวณนี้ กล้องบริเวณนี้นะครับเป็นกล้องที่สามารถใช้เซลฟี่กลับเข้ามาในรถได้ หรือว่าใช้ในการ conference วิดีโอได้ ในอนาคตนะครับช่วง Q4 นะครับไม่เกินปีหน้าเนี่ยเขาจะเปิดทั้งเรื่องของการใช้กล้องในการ conference กับเว็บกับแอปพลิเคชันที่อยู่ใน Mercedes-Benz E-Class ครับรวมถึงนะครับการพิจารณาติดตั้งเรื่องของ ระบบ eSIM นะครับซิมการ์ดให้กับตัวรถที่เป็น High Speed สามารถที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยนอกจากโหลดเกมมาเล่นได้นะ Angry Bird Fruit Ninja ต่างๆ ยังสามารถที่จะโหลด TikTok นะครับโหลด YouTube มาดูบนหน้าจอกลางได้ หรือแม้กระทั่งหน้าจอของฝั่ง Passenger นะครับก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันต่างๆ เหล่านี้ได้เองเหมือนกันนะครับนี่แยกเลย คนนั่งฝั่งนี้สามารถ control นะครับระบบ Infotainment ของตัวเองแยกได้ต่างหาก ดู YouTube ท่องเว็บเองได้ต่างหากเลยนะครับ โดยที่ไม่รบกวนหน้าจอตรงกลางที่คุณผู้ชมเนี่ยที่เป็นคนขับอาจจะใช้ map อยู่ อาจจะใช้ Apple CarPlay Android Auto Wireless อยู่เนี่ยก็จะไม่มีการรบกวนกันอ่ะคร่าวๆไวๆประมาณนี้เดี๋ยวมันจะลึกมันจะเยอะเกินไปนะครับแค่จะบอกว่าเขาทำได้นะครับเจ๋งมากๆ รวมถึงที่ Ken บอกว่ามี AI Learning เข้ามาในหน้าจอเนี่ยไม่ใช่แค่นั้น เขายังมี AI Learning ที่สามารถเรียนรู้ behavior หรือว่าการใช้งานจริงของคนของเจ้าของรถได้อย่างเช่น เราขับเข้าหน้าหมู่บ้านเนี่ยจุดเนี้ยเราจะมีการลดกระจกตลอด ซึ่งจะเหมือนกับ EQS เลย เราลดกระจกตรงเนี้ยสัก 2-3 ครั้งเนี่ยเขาจะถามแล้วว่าเฮ้ยปกติตรงเนี้ยเราลดกระจก ผู้ขับขี่ตลอดใช่ไหม ถ้าใช่เขาจะจำไว้โดยใช้แผนที่ GPS นะครับใน map เนี่ยพอเราขับมาถึงตรงนี้จอดปุ๊บเขาจะลดกระจกให้เองอัตโนมัติ หรือว่าพออุณหภูมิภายนอกสูงขึ้นถึง 40 เราจะปรับแอร์เป็น 20 เขาก็จะจดจำให้อัตโนมัติ เป็นการ automate ฟังก์ชันการใช้งานในรถอัตโนมัตินะครับ โดยที่ผู้ขับขี่เนี่ยไม่ต้องกดเอง แล้วก็ตัวรถเนี่ยจะปรับการใช้งานให้แบบอัตโนมัติเลย นี่คือความเจ๋งมากๆนะครับ ถ้าพูดให้ละเอียดไปมากกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวจะนานเกินไปจนไม่ได้ดูอะไรกันเลยนะครับ ระบบปรับอากาศนะครับดีเซลจะเป็นแบบ 2 โซน ถ้าเป็นตัว plug-in hybrid จะเป็นแบบ 4 โซน แต่ถ้าเป็นตัว plug-in hybrid ที่ไม่ใช่ Launch Edition จะเป็นแบบ 2 โซนเหมือนกันนะครับ รวมถึงระบบปรับอากาศนะครับ ตั้งแต่รุ่นดีเซลจะมี Energizing Air Control เหมือนกันนะครับ กรอง PM 2.5 นะครับ รวมถึงเวลาที่บางทีเนี่ยรถเบนซ์เมื่อก่อนนะครับที่ไม่มี Energizing Control อ่ะมันจะมีการดึงอากาศจากภายนอกเข้ามาเพื่อให้คนที่นั่งอยู่ในรถไม่อึดอัดไม่เวียนหัวใช่ไหมแต่ว่ามันดึงกลิ่นเข้ามาด้วย พอมีตัว Energizing Control แบบนี้ครับมันก็จะตัดเรื่องกลิ่นไปทำให้อากาศในรถอะสดชื่นอยู่เสมอ แล้วก็เป็นออกซิเจนใหม่อยู่เสมอ ไม่ใช่ออกซิเจนเก่าที่เวียนอยู่นะครับ เพราะเขามีการดึงอากาศภายนอกเข้ามาด้วย ปุ่มควบคุมเหลืออะไรบ้าง มีแค่นี้นะครับ เหมือนกับ S-Class เลย กล้องรอบคันนะครับ ฟังก์ชันของตัวรถนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่นะครับ ก็จะมี Eco Comfort Sport Individual นี่คือในรุ่นของดีเซลนะครับ โหมดนี้เนาะ พอเป็นรุ่นที่เป็น Launch Edition อยู่นะครับ ก็จะมี Active Lane Keep Assist Active Steering Assist มาให้นะครับ ถ้าเป็นตัวที่คนที่จองตั้งแต่เดือนกรกฎาคมมาจะไม่มีฟังก์ชันเหล่านี้แล้ว ที่เท้าแขนนะครับจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เนาะ ถ้าไม่ติดฟิล์มกันเนี่ยก็อาจจะรู้สึกร้อนกันได้นะครับ เป็นพลาสติกขึ้นรูป ประมาณนี้ดันขึ้นไปเนี่ยจะมี USB-C 2 ตำแหน่งนะครับ ที่วางแก้ว Wireless Charge นะครับ วางโทรศัพท์ได้ ที่วางแก้วเนี่ยก็จะไม่มีอุ่นร้อนอุ่นเย็นอะไร ที่เท้าแขนของเขานะครับเป็นหุ้มหนังเดินเข็บเป็นแบบ butterfly แบบนี้ก็จะมี USB-C อีก 2 ตำแหน่งในนี้นะครับ แล้วก็ไม่รวมกับผู้โดยสารตอนหลังที่มีให้อีก 2 ตำแหน่ง ช่องเก็บของบริเวณนี้นะครับ ในรุ่นที่จำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยจะไม่มีการใส่ตัวน้ำหอมนะ ถ้าเป็นตัวเมืองนอกเนี่ยจะมีช่องใส่น้ำหอมแบบใน S-Class หรือว่า GLS แต่ในรุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีนะครับ พอไม่มีซันรูฟเนาะบริเวณนี้ก็จะไม่มีปุ่มสไลด์อะไรต่างๆให้กด มีแค่ฟังก์ชันของ SOS นะครับ ไฟส่องสว่างเนาะที่เป็นทัชสัมผัสแบบนี้ ม่านบังแดดเนี่ยก็ จะเป็นเหมือน แหมยูรีเทนสักนิดนึงนะครับ มีไฟส่องสว่าง มีกระจกมาให้เรียบร้อย ฝั่งผู้ขับขี่เองก็เช่นเดียวกันนะครับ ไฟส่องสว่างพร้อมกระจก พวงมาลัยนะครับเป็น AMG เนาะใหม่ล่าสุด ฝั่งนี้ก็ควบคุมในส่วนของปัดน้ำฝน กับไฟนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวต่างๆ ฝั่งขวาจะเป็นการควบคุมเกียร์นะครับ ซึ่งผมชอบมากๆนะของ Mercedes-Benz ใช้งานง่ายๆ ส่วนการปรับไฟสูงต่ำอะไรต่างๆเนี่ย จะอยู่บริเวณนี้นะครับ รวมถึงไฟตัดหมอกหลังด้วย แล้วก็ต้องบอกว่าในรุ่น E220d นะครับดีเซลจะไม่มี Head Up Display บริเวณนี้นะครับ คุณผู้ชมที่ซื้อทัน Launch Edition นะครับ จะได้ฟังก์ชันนี้ไปด้วยนะ คนที่จองตั้งแต่กรกฎาคมมาไม่ได้แล้วนะ ก็คือนี่ครับ ประตูดูดอัตโนมัตินะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น จองตั้งแต่กรกฎาคมมาหรือรุ่นที่ขายนะครับ หลังจากที่เปิดตัวไปแล้วเนี่ย จะไม่มีประตูดูดแล้วนะ น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าแสดงความยินดีกับคนที่จองทันในรุ่น Launch Edition ด้วยเนาะเรียกว่าจองก่อนแฟน Mercedes-Benz ตัวจริง ก็ได้ฟังก์ชันออปชันที่มากกว่า แต่ก็ต้องเรียนกันตามตรงว่าราคาแพงกว่าด้วยนะครับ Mercedes-Benz E-Class นะครับ W214 ในรุ่น E220d คันนี้ ราคาจำหน่ายนะครับ คันนี้เป็น Launch Edition เนาะ 3,990,000 บาท แต่คนที่จองนะครับ แล้วก็ซื้อตั้งแต่เดือนกรกฎาคมไปเนี่ย ก็จะมีราคาอยู่ที่ 3,930,000 บาท จะไม่มีเรื่องของ Safety Package ที่เป็น Emergency Stop ไม่มีประตูดูด แต่ว่าคุณจะได้ Airbag ที่เป็น Center Airbag นะครับ ระหว่างตัวผู้ขับขี่และก็ผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ตัดอย่างเดียวนะ แต่ว่าเพิ่มขึ้นมาด้วย นอกจากนี้ครับยังมีการตัดเนาะพวกตัว Lane Tracing Package นะครับ Active Lane Keeping Assist อันเนี้ยพวกนี้จะถูกตัดออกไป ซึ่งน่าเสียดายนะ ผมได้ลองใช้มาตอนขับมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าแพ็กเกจพวกนี้ครับพอใช้กับตัว Distronic Cruise Control แล้วอ่ะมันนิ่ง มันเนียน มันสบาย มัน comfort มันโดยสารเพลินมาก ๆ เลยครับ สรุปเรื่อง performance กันอีกสักทีแล้วกันนะครับ ดีเซล 4 สูบ 2 ลิตร 197 แรงม้า 440 นิวตันเมตร มีมอเตอร์ไฟฟ้า EQ Boost นะครับ ที่เสริมกำลังให้เวลาเราเหยียบเต็มคันเร่งเนี่ย อีก 23 แรงม้า 205 นิวตันเมตร จากระบบ Mild Hybrid แบบ 48V จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9G Tronic นะครับ ขับเคลื่อนล้อหลัง0ถึง100ใน 7.6 วินาที Top Speed 283 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนี่คือรายละเอียดสเปคฟังก์ชันคร่าวๆนะครับ แบบไวๆ ก็ต้องบอกว่าไวๆ แต่ลึกพอสมควรนะครับ ของ Mercedes-Benz New E-Class W214 ในรุ่นดีเซล E220d นะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูนะว่า feeling พอเทียบกับตัว Plug-in Hybrid แล้วแตกต่างกันยังไง แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนุ่มนวลนะครับ smooth ไหลดีมากๆ แต่ก็กระชับขึ้นนะ ไม่ได้ย้วยเย้ยอะไรเท่าเมื่อก่อนแล้ว ไปเดี๋ยวพาไปลองขับกันแบบไวๆครับ พามาลองขับกันสั้นๆนะครับในตัว E220d ในรุ่นดีเซลนะถ้าพูดถึงว่าความเนียนความ smooth ความขับแล้วชอบมากกว่าเนี่ยส่วนตัวผมชอบตัวดีเซลนี้มากกว่านะเนี่ยในโหมด normal นะครับ standard ของเขาที่เรียกว่าโหมด comfort เนี่ย อัตราเร่งถือว่าใช้ได้นะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่เนียนมากๆครับแล้วก็ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาเนี่ย Ken จะขับแบบทำความเร็วตลอดนะอัตราสิ้นเปลืองก็จะอยู่ประมาณ 13-14 โลลิตรเลยนะครับฉะนั้นถ้า ใช้งานแบบอยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ใช่หัวเมืองใหญ่แล้วรถติดบ่อยๆอ่ะผมว่าดีเซลเป็นตัวเลือกที่ดีนะแต่พอมองเรื่องความคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายนะครับส่วนต่างที่ต่างกันอยู่แค่แสนเนี่ยนิดๆเนี่ยมันไป E 350e อ่ะมันได้แบบไฟหน้า digital light pixel อย่างเงี้ยได้ลำโพง Burmester 21 ตำแหน่งเพิ่มขึ้นมาแบบเนี้ยผมว่าแค่ 2 อันเนี้ย มันก็แบบ คุ้มมากๆแล้วนะกับเงิน 100,000 เนี่ยผมว่าส่วนต่างของโคมไฟหน้ากับลำโพงเนี่ยมันเกิน 100,000 แน่นอนแต่ดีเซลมันได้เรื่องของความเนียนความ smooth นะครับการส่งกำลังของเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมีพละกำลังที่ดีมาก smooth มากๆช่วงล่างพวงมาลัยเองก็มี setting ที่ต่างออกไปนะผมชอบช่วงล่างของดีเซลเหมือนกันนะครับมีความเนียนนะฮะมากกว่าในตัว Plug-in Hybrid E350e ที่ตัวนั้นเนี่ยเขาจะติดมีความตึงตังสักนิดนึงด้วยน้ำหนักของแบตเตอรี่ที่เขาแบกอยู่นะครับจริงๆถ้า E350e เซ็ตช่วงล่างแบบนี้ได้จะเยี่ยมมากเลยเนาะเมืองนอกเขามีถุงลมช่วยนะในตัว Plug-in Hybrid อย่างเงี้ยมันก็จะมีความนุ่มเนียนกว่าพอเป็นตัวสเปคไทยช่วงล่างเดียวคือ Agility นะครับไม่มีถุงลมเนี้ยทำให้ตัว E350e Plug-in Hybrid นะครับก็ยังคงมีความนุ่มนวลนะแต่ว่าในจังหวะเจอรอยต่อเจอบัมป์อย่างเงี้ยมันจะมีการตึงๆเข้ามาในห้องโดยสารนะครับที่รู้สึกได้เยอะกว่าตัวดีเซล E220d คันนี้นะครับโหมด Comfort นะครับขับสบายๆเหยียบตรงนี้ครับ 120 เนียนๆไปเลย อัตราเร่งดีมากดีเซลคันนี้แล้วก็ความประหยัดเนี่ยคือถ้าขับต่างจังหวัดตลอดบ่อยๆนะ ผมว่าดีเซลตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับประหยัดมากๆแรงมากๆขับเนี่ยซัดมาเนี่ยตอนนี้ขับมาแล้ว 2-3 ชั่วโมงเนี้ยไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยเลยนะครับเร่งแซงขาดๆนะครับนุ่มนวลเนียนสบายเพลินมากๆพวงมาลัยเองก็มีน้ำหนักที่ดี smooth มากๆนะครับแล้วก็ในโหมดสปอร์ตเนี่ยนะมีปุ่ม dynamic อยู่นะกดยากสักนิดนึงผมคิดถึงปุ่มเก่าเขามากกว่าปุ่มเป็นแผงแบบนี้ผมว่าในการใช้งานจริงมันคลำหายากพอเป็นโหมดสปอร์ตขึ้นมาเนี่ยมันจะมีรอบขึ้นมาคารอเราอยู่แล้วก็พวงมาลัยเองเนี่ยจะมีความแน่นขึ้นกระชับขึ้นนะครับส่วนอัตราเร่งเนี่ยก็จะมีรอบมารอแล้วก็ในจังหวะที่เราเหยียบเร่งแซงเงี้ยก็จะรู้สึกว่าทะยานกว่าแต่คำว่าทะยานกว่าก็ยัง base อยู่บนความเนียนนะครับและนุ่มนวลของเขาเป็น E-Class ที่ขับได้เนียนมากกว่าตัวรุ่น2รุ่นก่อนหน้านี้คือเยอะมากเหยียบ เห็นไหมนี่คือเหยียบเต็มคันเร่งนะครับ ก็ไปแบบ smooth นะ ไม่ใช่ว่ามีมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วพอเหยียบแล้วจะพุ่งนะครับ ถามว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยมากน้อยแค่ไหน บางคนเข้าใจว่าเข้ามาแค่ตอนออกตัวหรือเปล่านะครับ ระบบไฮบริด 48V เนี่ย จังหวะที่เราขับไปนะครับ เราปล่อยไหลเราเบรกเงี้ยเขาจะมีการชาร์จบนหน้าจอเนี่ยแจ้งว่าชาร์จไฟกลับเข้าไปในระบบนะครับ แล้วก็เวลาที่เราขับจริงๆอ่ะไม่ใช่แค่ตอนออกตัวจากจุดหยุดนิ่งนะ เคนเหยียบเลี้ยงๆไปแบบนี้ก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาแจมตลอดนะครับ เวลาที่เราเหยียบเต็มคันเร่งเอง มอเตอร์ไฟฟ้า power ของเขาเนี่ยจะทำงานเต็มเลยนะครับ เพิ่มแรงม้ามาอีก 20 กว่าแรงม้านะครับ ให้อัตราเร่งที่ ออกตัวเนี่ยทะยานทันใจดีนะฮะเหยียบตรงนี้ครับ เนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาแล้ว แล้วก็จะตัดลงช่วยในเรื่องการออกตัวนะเนี่ยฟื้บดันขึ้นมาอีกแล้ว แล้วก็ผ่อนลงนะฮะ มันทำให้มันรู้สึกว่าตัวรถเนี่ยทะยานได้เนียนนะครับเร่งได้ต่อเนื่องมากๆฟืบ ขวาตรงนี้ครับโหมดสปอร์ตพวงมาลัย โอ้โหแน่นๆนะฮะเนียนๆเก็บเสียงเนี่ยใช้ได้นะ แต่ผมว่าเสียงสะท้อนถนนเนี่ยมีเข้ามาอยู่บ้างเหมือนตัว Plug-in Hybrid เลยนะครับ แต่ในภาพรวมนะ ความเนียนความนุ่มนะฮะการใช้คันเร่งเบรกเนียนนะครับ เนียนกว่าตัว e350e ตัว e350e เนี่ย ผมรู้สึกว่าคนขับรถเนี่ยจะต้องปรับตัวเข้ากับ setup setting ของตัวรถอยู่พอสมควร ว่าจะเป็นการใช้เบรกนะครับที่มันจะมีระยะฟรีที่เยอะนะต้องเบรกกันเหยียบลึกสักนิดนึงนะครับช่วงล่างที่จะมีความตึงตังหน่อย แล้วก็เรื่องของระบบช่วยเบรกนะครับ Distronic ด้านหน้าอะไรต่างๆเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวเพื่อใช้เขาให้มีประสิทธิภาพนะใช้ทุกฟังก์ชันให้แบบคุ้มที่สุด ขับให้สบายที่สุด ในขณะที่ตัวดีเซลเนี่ยเข้าใจง่ายๆครับเหยียบคันเร่งก็คือไปฟืบนะเนียนๆแรงๆเร่งแซงสบายๆเดินทางไกลๆไม่เหนื่อยเบรกก็คือน้ำหนักเบรกเนี่ยดีมากๆ อีกอย่างหนึ่งที่จะลองให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับกลับมาที่โหมด Comfort นะคือตัว Distronic Cruise Control นะครับที่ในรุ่นคันนี้ยังเป็น Launch Edition คุณยังคงได้ตัว Lane Keep Assist อยู่ควบคุมรถให้อยู่ในเลนกลางเลนยังมีอยู่นะครับถ้าเคนเบี่ยงออกซ้ายออกขวาไปตรงนี้ เขาจะช่วยดึงกลับมาแล้วก็ Ambient Light เนี่ยถ้าตอนกลางคืนจะเห็นชัดว่ามีสีแดงขึ้นมาเตือนด้วยตัว Plug-in Hybrid เองก็เป็นเหมือนกันนะในตัว Launch Edition ผมกดตรงนี้ครับ Cruise Control ทำงานขึ้นมาที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เบี่ยงขวาครับ ขวาครับ ขวาครับ เห็นไหม ไม่ออกเลยซ้ายครับ แก้เนียนมากๆ ถ้าจะไปขวา ผมเปิดไฟเลี้ยวถึงเลี้ยวได้ แบบนี้นะฮะ เวอร์ชันไทยเป็นแบบนี้นะ ไม่มีแบบว่าเปิดไฟเลี้ยวแล้วเขาเลี้ยวออกให้เองอัตโนมัตินะครับ เป็นแบบนี้ ส่วนลูกค้าที่หลังจากนี้นะครับ จะมีแค่ Distronic ก็คือ Adaptive Cruise Control ด้านหน้านะครับ Distronic Cruise Control แต่ว่าควบคุมรถให้อยู่ในเลนกลางเลนนะครับ Lane Keep Assist อะไรพวกนี้ จะไม่มีนะครับ แต่ยังคงมี blind spot อยู่นะ จริงๆแล้วก็น่าเสียดายนะ แต่อย่างหนึ่งที่ไม่น่าถูกตัดผมว่าคือประตูดูดนะ ประตูดูดมันดันถูกตัดไปด้วยนะครับ ขับสบายมากไม่เหนื่อยนะครับ แล้วก็ความนุ่มความนวลแบบนี้ขับไกลๆเนี่ยใครที่ ใช้รถที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับ ผมก็แนะนำว่าดีเซลตัวนี้โอเคนะ ดีนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลของเขาเนี่ยตัวนี้มีประสิทธิภาพที่ดีมากๆ อัตราสิ้นเปลือง efficiency เนี่ยคือดีมากๆด้วย แต่ถ้าใช้งานในเมืองนะครับ อยู่ตามหัวเมืองเป็นหลักเนี่ย ผมว่า plug-in hybrid นะ ถ้าใครอยากได้เรื่องประหยัดก็จะประหยัดกว่า เพราะว่าขับไฟฟ้าล้วนได้100กว่ากิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน WLTP ก็ขับรถออกไปนะครับ ชาร์จ DC ได้ กลับบ้านเนี่ยชาร์จไฟ AC ได้ บางทีเดือนนึงเนี่ยน้ำมันอาจจะแทบไม่ได้ใช้เลย เรียกว่าน้ำมันบูดเลย แต่ตัว plug-in hybrid นะครับ ถ้าไฟหมดเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองถือว่าดูเดือดเหมือนกัน เพราะเป็น 2 ลิตรเบนซินนะ ผมถึงบอกว่าถ้าอยู่ในเมืองกรุงเทพนะ หรือตามหัวเมืองใหญ่ๆที่รถติดๆเงี้ย แล้วก็ออกปริมณฑลนะครับ เขตรอบๆข้างๆบ้างเนี่ย ตัว plug-in hybrid น่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะในเรื่องของ efficiency ของการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ความคุ้มค่าของเงินที่จ่ายเพิ่มอีก 100,000 บาทกับออปชันที่ได้ แต่พอเป็นดีเซลเงี้ย ถ้าอยู่ต่างจังหวัดที่ยังไงรถก็ไม่ติดนะครับ ขับข้ามเมืองบ่อยๆ อันนี้จะเหมาะกว่า ส่วนตัวชอบเรื่องของความเนียน ความนุ่มของช่วงล่างพวงมาลัยเบรกนะครับ คือเอาง่ายๆ เทียบ plug-in hybrid กับดีเซลแล้ว ผมว่าตัวดีเซลคันนี้ขับเพลินกว่า เนี่ยเนียนแน่นไปหมดเลย